สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ ทีมงานฟอร์ดบานปลายค่ะ หญิงอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะรถรุ่นที่จะมานำมาให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Everest นะคะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัว Minor Change นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Everest 2.0 Titanium Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ ตัวนี้สีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะคะ ราคาอยู่ 1,609,000 บาทนะคะ ก็ตัวนี้ 2.0 Titanium ตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ แรงบิด 420 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เดี๋ยวหญิงอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ ตัวฝากระโปรงเนี่ย ปกติถ้าเป็น ตัวที่แล้วเนี่ยยังไม่มีอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มอะคริลิกติดฝากระโปรงมา ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ก็ตัดกับตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นด้านหน้านี้เลยกระจังหน้าเราเปลี่ยนทางฟอร์ดเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จากเดิมเป็นกระจังหน้าโครเมียมคนละทรงกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ขอบจะเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนข้างในจะเป็น ละเป็นสีเทาเข้มนะคะ ก็ทำให้รถเรามีมิติแล้วก็เท่สวยมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็กระจังหน้าใหม่ก็สวยงามเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ กันชนหน้าก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ตัว Titanium Plus ก็จะมีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไบ LED นะคะ ไฟก็จะเป็นโคมเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะคะ ตัวนี้มาให้อยู่แล้ว ด้านข้างนะคะ ชมสีกันชัดๆ สีน้ำเงินสวยมาก ตัวนี้เป็นสี rare item เลยลูกค้าทุกคนนะคะ ถามหาสีนี้นะคะ หญิงมีนะคะ ด้านข้างล้อนะคะ ยังใช้แม็กเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นแม็กสีเทานะคะ ตัวแม็กก็จะเป็นสีออกบอลๆเทาๆนะคะ แล้วก็ยางก็จะเป็น 20 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยาง 265 50 R20 นะคะ สวยงาม ด้านข้างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แก้มข้างก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ กระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ชายบันไดก็จะเป็นสีดำตัดกับ โครเมียมนะคะ แบบนี้ มือจับเช่นเดิมค่ะ โครเมียมเหมือนเดิมนะคะ สวยงามทำให้รถเราหรูหรานะคะ มาดูชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายของเราก็เช่นเดิม คาดท้ายเราก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีรถได้อย่างลงตัว แล้วก็มีตัวหนังสือไทเทเนียม ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็ ตัวกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเงินบรอนซ์เงินเช่นเดียวกัน พร้อมกับมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ แล้วก็รุ่น Titanium Plus ก็จะมีตัวกล้อง มองหลังนะคะ แบบนี้นะคะมาแล้ว เดี๋ยวลองไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าตัว minor change นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากแถวหลังนะคะ แถวหลังก็ถ้าเป็นรถสีน้ำเงินเบาะด้านในก็สีดำแบบนี้นะคะ สีดำเดินด้ายสีออกเทาเข้มแบบนี้นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ เบาะแถว2ของเราสามารถพับเรียบได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เวลาลูกค้าต้องการพื้นที่ในการขนของนะคะ ก็สามารถขนของได้เยอะนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ เช่นเดิมตัว Titanium Plus เปิดซันรูฟได้ด้วย ตัวนี้เปิดแค่ครึ่งนะคะ ตัวของจริงก็คือเปิดได้ เปิดม่านได้สุดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหลังคาก็เปิดเป็นท่อนด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ปุ่มปรับ พัดลมพร้อมกับ ที่ชาร์จนะคะ สายสามารถเสียบชาร์จได้ ชมด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าก็เบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าทั้งตำแหน่งคนขับด้านหน้า และคนนั่งด้านหน้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ Titanium Plus มี scuff plate ตรงนี้ scuff plate มาแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เช่นเดิมพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็หุ้มหนังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมี Adaptive Cruise Control ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ คอนโซลของเราก็เช่นเดียวกันหุ้มหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีเทานะคะ หรูหรา ส่วนเครื่องเสียงของเราก็ยังคงเดิมอยู่นะคะ เป็นซิงค์3ใหม่ ภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มี Navigator กล้องมองหลังก็ขึ้นที่ภาพตรงจอนี้นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรออก ฉุกเฉินนะคะ 1169 1669 ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ รถ Everest Minor Change อย่างนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ โปรโมชั่นอย่างเยอะเหมือนเดิมนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ถึงบ้านนะคะ ก็จองออนไลน์ก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะ ติดตรงไหนก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้หญิงขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าหญิงรีวิวรถ Minor Change รุ่นไหนนะคะ คอยติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ